นกแล้วไปลแล้วอิ๋วไปคนะขึ้นดอยนู่อันนี้ยังได้ขึ้นด้อยไปไหนอ่นนี้เดินเดินหนาเนาะจังได้นข้าล้วยังไงก็ไปไหนละไปไหนละไไทยไปไทยเถอะไปกันไปเถอะงามไรงามไรเขาจะตะเออ so beautiful on top of the mountain บนที่ระบานี้แจ่ย็นนะบนอติดสไ้น้อ so beautiful thank you thank you งามไนาวหนาวหนา m หนาวหนาวอะไรหลพี่น้องนี่นะ oh ดินฝรั t งก็งามแคี ขึ้นฮิดก็อุ่นมดนตัง้ะเปิดนี้ในใตังถ้าเปิดแหลมเป็นทังแหล่พอเอาลมน่อ in the s เมอเปิดฮิตะอยู่ on top of the า i ทนี่นะพี่น้องโอ้คนเที่วขึ้นไป on top of the hill นี่นะอปตั้เาิดอืสุดยอดสุดยอดไปจำดูงามลายงามลายพี่น้องนั้นทางนี้มืดน่ฮะ ทั้งนั้นเจ่ง Half is t bright, half is dark <S เท่าขึ้นมากอท่านนี้กันขึ้นมากข้างตางนี้ประโนเดินนั้นหิมะเด้อเข้าๆนนะสิ่งบ่อยยักเห็น่นนะเม็นไม่ฟูกิสบึงไหมอื้นด้โอ้งามไล่พี่น้อง เื่อหิมะหยุดออนท็อปปบดอยหี่ยซสมมือทานนี่มีสโนูมีหิมะสมมือท่านนำช่างเขาที่ไหนเนี่ยตอนจึงลัานเอามเนีราอมานี่โอ้งามไรงามไรเขาค้นกลับมาบ้นมาเงาดำเด้อฮาหาาา ้าดูเอลเอลอลกวางเด้อพ oh, ี่น้องกวางป้าถูกพวกไล่เนาะมันตันมันมาแล้วมาแล้วตัวแม่มานีม่อายู่ติดรถเท่าเลยมันลงมาพี่นองมันมาหามาเโอ้มาแล้วมาแล้วตัวแม่มานัแ่มาอยู่อติดรถเท่าเลยมันลงมาพี่น้องมันมาหาหมาเโอ้มามาแล้วตม่มานิมาออดรถเามันลี้องมันมเาเโอ้มาแล้วมาแล้วตว่หนิมาแบึอมันงมา่น้อ เซลอาหารหน่นงอ๋อมันเลกัเขากโอเคโอเคเออมาปทโอ้ยงามไล่องอยู่ที่นี่กองขึ้นไทยนี่ให้ตวิดีโอวนโชคดีอะให้โชคให้ลาบนันฝนนี่ก่โอ้ยโทรศัพท์เป็ตุกจีัมันเรียนรถเออได้แต่มันอยโอยมือเย

มันดั้มมันมาหินไปเลยนะปิดลังมาได้เมารถกมเมารถปิดลังกเมารถจะต้อนนักถ่ายกัเนาะนักายกายันนักายกัเมารถงามไห้เอ้ยนี่มีแอไปเลยมีเละมันแมีเยอะขาด้อยู่อ้ อันนู้นอันนั้นก็คนลงไปมันบกัดคนวะ t h e r e s o e d o n o o s e d t close เนอะกวงบกัดคนเด้อบุสนคนอีกเลนมาห้าคนมงเนี่ยตัวเม่โอ้ยปีนคนใส่แท้นาะเซ็กซี่แท้เจ้าเซ็กซี่แท้กดง่นใส่อีกอะพูดอะ เรียก่าดสย่างมันยางมาตั้งนานเอ้ปเอออืมงามดีคุณเอวมาอืมอืเป็นดำดำมันงยังนี่เอวมาเนอะอันนี้กันมายงนะก็ยืงไก็อนนเจ้านี่อ้ he s t o p p in the traffic uh ้ uh. oh, he just holding เนี่ยไปแค่นั้นละทบูนเ่ฝนฝ่ามังกรทสนใจอย่างน้อยวิ่งกลับบ้ o นนี่ผู้โยบอกตัวอยู่นตอยู่ตัวแม่โอ้ so beautiful มา้กรธจุกันจุกันมันเป็นปาทู ai hụp đến, I hope ở phun đấy, này, <laughs> <coughs> yeah, này. Okay, uh, đây, before he comes back, mm. oh he's still yeah, up yeah, at the front, yeah. oh, wow, so beautiful. Nice. so beautiful, so beautiful, ngắm lại ngắm lại you kia know. nó, mm.

นี่เป็นดาราเมาเทนโอ้ so beautiful สอนสภาพเด้อกดติดตามให้ได้พี ing, ่น้องเด้อเฮงเฮรวยรวย on t o อ of the m o u n t a i น